ถ่ายเลย นี่ถ่ายให้ดูถ่ายให้ดูกันเลย ว่า แม่บอกใช้สไลด์น้ำส้มสายชู นะครับ ฉีดมันให้ชุ่มอย่างนี้แหละ หนึ่งเลยก็คือถ้าใบเนี่ยถ้าใบเขายังไม่แก่มากแต่ว่าเขามีอาการเหลืองแล้วก็เส้นขึ้นนะฮะอย่างที่พี่บอกอ่ะอันนั้นคือขาดธาตุเอ็นก็คือไนโตรเจนนั่นเองนะฮะวัสดุที่พี่ใส่เข้าไปใน สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วตอนเย็นๆนะครับสวัสดี เอฟ ซี ชาวไทยทุกๆท่านแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ชาวต่างประเทศทุกๆคนเลยนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสวัสดีวัยรุ่น ห้าจี นะครับที่รักการปลูกต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นไม้ด่างหรือว่าไม้ประดับหรือว่าไม้มงคลนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำการตอบคำถามนะครับที่เพื่อนๆ ถามผ่านเข้ามาทางช่องทาง YouTube นะครับ เดี๋ยวไปเริ่มคำถามกันเลยนะครับว่ามีใครถามอะไรกันมาบ้างนะครับเพื่อนๆคำถามข้อที่หนึ่งนะครับก็มาจากพี่ชัตรานะครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะ <laughs> พี่ต้องขออภัยด้วยนะครับ พี่ชัตราเนี่ยถามมาว่าขอสอบถามครับเรื่องการชำข้อตาเสน่ห์จันทร์ผมชำไว้ตั้งแต่วันที่สิบมิถุนายนนะครับจนถึงวันที่เจ็ดกรกฎาคมแล้วจะครบหนึ่งเดือนแล้วยังไม่มีการแตกหน่อขึ้นมาเลยควรทำเช่นไรดีครับ สอบถามเพิ่มเติมเคยดูคลิปคุณไก่พูดว่า พืชขาดสารอาหารเสริมคืออะไรและมีอะไรบ้าง ต้นไม้มีใบออกเหลืองเป็นทางทั้งที่ใส่ปุ๋ยออสโมโคสแล้วแล้วตามคลิปที่ไปบ้านคุณแม่แล้วคุณไก่บอกว่าต้นไม้ขาดสารอาหารต้องให้อาหารเสริมขอบคุณมากครับ คำถามของพี่ชัตทานะครับก็แบ่งแยกเป็นสองประเด็นเนาะคือช้ำข้อเสน่ห์จันทร์มาแล้วประมาณหนึ่งเดือนนะครับก็คือยังไม่เปิดตานะครับหรือว่ายังไม่งอกเป็นต้นนั่นเองอีกคำถามหนึ่งก็คือเรื่องของอาหารเสริมของต้นไม้นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาตอบในส่วนของข้อที่หนึ่งกันก่อนดีกว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าการชำข้อตาเสน่ห์จันทร์นะครับทีนี้เราก็ต้องดูให้ออกก่อนว่ามันเป็นตาหน่อหรือว่ามันเป็นตารากนะครับถ้าเรามั่นใจแล้วว่าเป็นตาหน่อแล้วว่าผมคิดว่ายังไงนะครับก็ชำไม่เกิน สิบห้าวันถึงหนึ่งเดือนนะครับถ้าชำในลักษณะของการอบใส่สแฟกนัมมอสหรือวัสดุต่างๆแล้วอบใส่แก้วหรือใส่ตู้ก็แล้วแต่เนี่ยประมาณสิบห้าวันไม่เกินยี่สิบวันเนี่ยยังไงก็ต้องเปิดตาแล้วก็มีหน่อแทงออกมาแหลมๆแล้วนะครับถ้าเป็นตาหน่อจริงๆนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือ ชำไว้ด้านนอกนะครับอาจจะเป็นพวกดินใบก้ามปูมะพร้าวสับเพอร์ไลท์อะไรต่างๆหรือว่าหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะชำไว้ข้างนอกแล้วก็วางไว้ด้านนอกก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะครับก็จะเริ่มเปิดตาเข้ามานะครับถ้าเราตัดสดจากต้นเลยแล้วก็ วิธีการชำเลยก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเป็นตาหน่อจริงๆแต่ถ้าเป็นตารากเนี่ยยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับก็ต้องหนึ่งเลยเช็คตาหน่อหรือว่าตารากก่อนนะครับสองก็คือวิธีการชำของเราเนี่ยถ้าอบจะเร็วถ้าเอาวางไว้ด้านนอกก็จะช้าหน่อยครับจะเลทออกมาประมาณสักสิบวันถ้าอบอยู่ด้านนอกนะฮะพี่ แล้วก็แนะนำนะครับข้อตาของพี่ ชัตรานะครับก็คือถ้าเขาเป็นตาหน่อปกตินะครับก็ลองลื้อดูก่อนเลยครับว่าทำไมนับเขาถึงยังไม่เปิดตาหน่อหรือแทงตาหน่อออกมานะครับหนึ่งเลยดูตรงข้อตาก่อนว่ามันมีรอยช้ำนะครับหรือว่าเน่าไหมในส่วนของข้อตาถ้ามีนะครับก็ให้เอามีดปาดออกปาดออกให้หมดเลยอันไหนที่เป็นช้ำๆขุ่นๆปาดออกให้หมดเลยครับแล้วก็ใช้น้ำยาเร่งรากทาสดไปเลยรอบชิ้นตานะครับแล้วก็เอาไปผึ่งลมให้แห้งนะจากนั้นให้นำปูนแดงนะครับคือมาทารอบชิ้นตาแล้วก็ ให้หาสแฟกน้ำมอสนะครับสแฟกน้ำมอสมาแช่น้ำแล้วก็บีบให้หมาดๆนะครับแล้วก็เอาชิ้นตาใส่สแฟกน้ำมอสใส่แก้วกาแฟเราที่กินเหลือๆเนี่ยครับใส่แก้วปุ๊บแล้วอบจะขึ้นเร็วครับไม่เกินยี่สิบวันตาจะเปิดแล้วก็มาแยกย่อยนะครับคำถามข้อที่สองนะครับของพี่ชัตรานะครับก็คือต้นไม้เนี่ยแสดงอาการขาดอาหารเสริมนะครับอย่างที่ผมเคยทำคลิปวิธีการดูไปแล้วนะฮะว่าดูใบลักษณะไหนเป็นแบบไหนนะครับถ้าใบเขาเป็นเหลืองตามขอบนะครับเหลืองตามขอบแล้วก็เป็นเส้นเส้นเส้นอันนั้นคือเขาเรียกว่าขาดธาตุอาหารหนึ่งเลยก็คือถ้าใบเนี่ยถ้าใบเขายังไม่แก่มากแต่ว่าเขามีอาการเหลืองแล้วก็เส้นขึ้นนะฮะอย่างที่พี่บอกอ่ะอันนั้นคือขาดธาตุ เอ็น ก็คือไนโตรเจนนั่นเองนะฮะวัสดุที่พี่ใส่เข้าไปในตอนแรกเนี่ยมันอาจจะไม่พอของต้นนะครับเนื่องจากต้นเนี่ยอาจจะมีอายุเยอะแล้วสองก็คือเขามีการแตกหน่อแตกไหลหรือว่ามีลูกเยอะแล้วก็เขากระจายสารอาหารไปไม่เพียงพอนั่นเองนะครับอีกหนึ่งกรณีนะครับคือพืชขาดธาตุอาหารเสริมนะครับธาตุอาหารเสริมนะครับจะบอกว่าเขาก็จะเป็นใบขอบนะครับขอบแล้วก็ขอบเขาก็จะไหม้เป็นจุดๆๆแล้วก็บ่งบอกเป็นจุดเป็นจุดขึ้นมานะครับแล้วก็จะขึ้นเส้นเหมือนกัน ธาตุอาหารเสริมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า มันเหมือนกับวิตามินของของร่างกายคนที่ต้องการคือร่างกายคนเนี่ยใช้จำนวนไม่เยอะแต่ขาดไม่ได้นะฮะอาหารเสริมนะครับหรือธาตุอาหารรองนะครับในส่วนของต้นไม้ก็เช่นเดียวกันครับเนื่องจากว่ากรณีแบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับพวกไม้กระถางค่อนข้างบ่อยครั้งพวกที่ปลูกในดินส่วนใหญ่จะเกิดอาการน้อยมากๆนะนอกจากว่าดินเขาจะขาดสารอาหารจริงๆแต่ถ้าในกรณีปลูกนะครับในกระถางเนี่ยคือเราคุมวัสดุปลูกฉะนั้นต้นไม้มันจะกินในสิ่งที่เราให้ไปในกระถางเท่านั้นใช่ไหมฮะเมื่อไหร่ที่ธาตุอาหารมันหมดมันก็จะแสดงอาการออกมาทางใบนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการขาดธาตุสารอาหารนะไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารรองหรือว่าธาตุอาหารเสริมต้นไม้เหมือนคนก็คือ ใช้น้อยแต่ขาดไม่ได้ เพราะฉะนั้นธาตุหลักๆสามตัวใช่ไหมครับ N P K N ก็คือการเจริญเติบโตช่วงวัยแรกนะครับ P ก็คือสะสมอาหารในช่วงโคนต้นนะครับ K ก็คือให้ผลิดอกออกผล เพราะฉะนั้นถ้าเป็นต้นไม้ใบนะครับก็ต้องการ N กับ P นะครับเยอะที่สุดเพราะว่าเขาไม่ได้ผลิดอกออกผลนั่นเองนะครับธาตุอาหารรองเนี่ยมันก็จะมีแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็ซัลเฟอร์ซัลเฟอร์ก็คือพวกกำมะถันนั่นเองนะครับในส่วนของธาตุอาหารเสริมเนี่ยก็จะมีแมงกานีสนะครับแล้วก็ copper แล้วก็คลอรีนแล้วก็ธาตุเหล็กโบรอนนะครับแล้วก็ซิงซิงหรือว่าสังกะสีนะครับแล้วก็โมลิบดินัมนะครับ ธาตุอาหารต่างๆที่บอกมาเนี่ยต้องบอกว่าต้นไม้เนี่ยเขาต้องการไม่เยอะนะฮะแต่ว่าขาดไม่ได้เวลาเขาขาดสารอาหารเขาก็จะแสดงออกมาทางใบนั่นเองถ้าในละเอียดเชิงลึกจริงๆแล้วต้องพูดกันเนี่ยค่อนข้างยาวเดี๋ยวเอาไว้ผมจะทำคลิปแยกต่างหากให้อีกทีสำหรับธาตุอาหารรองกับธาตุอาหารเสริมนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะครับถ้าต้นไม้เนี่ยขาดธาตุอาหารรองหรือว่าอาหารเสริมเนี่ยเขาก็จะแสดงออกมาทางใบนั่นเองนะครับ ใบเขาก็จะขึ้นมาเป็นเส้นๆหรือว่าบางทีเขาก็จะเป็นแบบเหลืองๆนะครับตามช่องระหว่างก้านกระดูกนะครับแล้วก็ขอบใบก็จะเหลืองนะครับแล้วถ้าขาดแบบขาดหนักๆเนี่ย ขอบใบเหลืองแล้วมันก็จะเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดไปด้วยเพราะฉะนั้นนะครับวิธีแก้ไขของผมเนี่ยผมจะใช้ปุ๋ยรวมธาตุอาหารรองแล้วก็ธาตุอาหารเสริมซึ่งขายตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปโดยส่วนตัวแล้วผมจะใช้เป็นแบบผงแล้วก็ผสมน้ำรดโคนต้นบ้างฉีดทางใบบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่คือไม่ได้ฉีดทางใบเลยคือรดโคนต้นอย่างเดียวนะฮะแล้วมันก็จะมีแบบเป็นน้ำก็มีนะครับเอาน้ำมาเป็น ผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นหรือแบบพร้อมใช้ก็มีเพื่อนๆก็ต้อง ลองเลือกดูนะครับว่าจะใช้แบบไหนนะครับซึ่งมันมีค่อนข้างหลากหลายนะครับณปัจจุบันนี้สำหรับเรื่องปุ๋ยธาตุอาหารรองแล้วก็ธาตุอาหารเสริมนะครับ ส่วนการใช้ปุ๋ยออสโมโคสนะครับต้องบอกว่ามันเป็นสูตรปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยเสมอนะครับก็คือเป็นค่ากลางก็คือ สิบสาม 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 นั่นเองแล้วก็เป็นปุ๋ยละลายช้าต้นไม้ก็จะค่อยๆกินนะครับในส่วนของการปรุงวัสดุปลูกนะครับในกระถางนะครับต้องบอกว่า ถ้าต้นไม้ต้นนั้นนะมันขาดสารอาหารอะไรเนี่ยเขาก็จะแสดงออกมาทางใบนั่นเองส่วนใหญ่แล้วครับโดยปกติเลยต้นไม้ที่ปลูกกระถางเนี่ยไม่สวยไม่งามใบไม่เขียวไม่มันเนี่ยนะฮะแล้วก็มีขอบเหลืองๆบ้างกลางใบบ้างส่วนใหญ่แล้วก็คือขาดธาตุอาหารรองแล้วก็อาหารเสริมนั่นเองครับเนื่องจากว่าธาตุพวกนี้มันจะอยู่ในดินนะเพราะฉะนั้น ธาตุพวกนี้คนที่ปลูกในดินเนี่ยจะไม่ค่อยเจอปัญหาพวกนี้เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆแล้วก็วิธีแก้ไขอีกหนึ่งวิธีนะครับถ้ากระถางต้นไม้ของเพื่อนๆเนี่ยมันแสดงอาการใบเหลืองขอบเหลืองทั้งใบแล้วก็จำนวนเยอะอยู่แล้วนะครับถ้าต้นไหนมันมีลูกมีหลานอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เหลืองหมดอย่างเงี้ยนั่นบ่งบอกว่าสารอาหารในกระถางนั้นหมดแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับปรุงวัสดุใหม่เลยคือเปลี่ยนกระถางใหม่เลยอาจจะ up size ขึ้นมาก็ได้แล้วก็ใส่วัสดุเข้าไปใหม่ถ้าเป็นในตระกูลไม้ใบก็อย่างที่บอกครับเขาจะเน้นไนโตรเจนเป็นหลักเอาง่ายๆว่า ห้าสิ สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้นไม้ต้องการไนโตรเจนเยอะที่สุด เพื่อที่ต้นนะครับเขาก็จะได้บำรุงต้นใหม่แล้วก็บำรุงลูกหลานเขาใหม่นะครับใบใหม่ขึ้นมาเขาก็จะเขียวสดใสนั่นเองนะครับเน้นไนโตรเจนเป็นหลักก่อนนะครับก็คือมาจากอะไรไนโตรเจนก็มาจากในส่วนของใบกัมปูหรือว่าพวกปุ๋ยคอกนั่นเองนะครับพวกมูลสัตว์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราหาซื้อได้ก็เน้นตรงนั้นเป็นหลักแล้วก็ค่อยเสริมในส่วนของออสโมโคสขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็ต้นไม้นะครับที่ของพี่ชัตรานะครับที่บอกว่ามีอาการเหลืองที่ใบอย่างที่บอกมานะครับก็ลองดูนะครับว่ากระถางน่ะเล็กใหญ่มากแค่ไหนคือถ้ากระถางเขาไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็แนะนำให้เปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่นะครับเพราะว่าการปลูกไม้กระถางของเราต้องบอกว่า หกถึงแปด เดือนหรือ หนึ่ง ปีนะครับเพราะว่าถ้าเราปลูกไม้กระถางนะครับอายุครบหนึ่งปีแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าวัสดุหรือว่าธาตุอาหารบางอย่างเนี่ยมันจะต้องหมดแน่นอนเราก็ควรเปลี่ยนวัสดุใหม่นะครับเพื่อให้ต้นเขาเนี่ยบำรุงนะครับต้นใหม่ใบใหม่หน่อใหม่เขาจะได้มีใบที่แข็งแรงสีสันสวยงามนะครับก็ลองเปลี่ยนวัสดุปลูกดูนะครับพี่ มาดูคำถามข้อที่สองเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือ ให้พี่ชัตราเหมือนเดิมเนี่ยคัดออกมาเพราะว่าพี่ถามมาเนี่ยประเด็นเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับคำถามข้อที่สองนะครับสำหรับพี่ชัตราถามมาว่า ต้นไม้เสน่ห์จันทร์ศรีมหาโพธิ์นะครับโดนไรแดงบุกใช้น้ำยาล้างจานฉีดพ่น จะกำจัดไรได้ผลไหมครับและจะมีผลเสียกับต้นไม้ไหมนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับปลอบ้านเป็นทาวน์เฮาส์นะฮะข้างบ้านมีเด็กเล็กไม่อยากใช้สารเคมีอ่ะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความคิดที่ดีมากนะครับสำหรับข้างบ้านเนี่ยถ้ามีเด็กอ่อนเนี่ยเราก็ไม่ควรใช้เคมีเนาะเพราะว่าเราอยู่ในสถานที่เปิดก็จริงแต่ว่าเนื่องจากบ้านยุคใหม่ๆสมัยใหม่เราซื้อนะไม่ไม่ว่าจะเป็นบ้านโครงการหรือบ้านที่ปลูกติดกันถ้าเขามีเด็กอ่อนเนี่ยหรือว่าเด็กเล็กเนี่ยบ้านนั้นเขาอาจจะปลูกกะเพราโหระพาพริกหรือว่าของกินหรือว่าอะไรก็ได้ที่สารเคมีมันสามารถปลิวไปนะครับถึงข้างบ้านได้แล้วเขาก็อาจจะไม่ทราบแล้วเอาไปทานมันก็จะเป็นอันตรายได้นะฮะอ่ะอันนี้ก็ถือว่านะครับเป็นความคิดที่สุดยอดมากๆนะครับ ทีนี้มาดูประเด็นที่หนึ่งกันบ้างนะครับเพื่อนๆประเด็นที่หนึ่งก็คือผมก็เคยใช้น้ำยาล้างจานนะครับก็คือนำมาฉีดพ่นเหมือนกันถามว่าได้ผลไหมก็ได้ผลนะครับมีตายบ้างแต่ว่าน้ำยาล้างจานคิดว่าคงไม่ได้กำจัดพวกไข่หรือว่า พวกตัวอ่อนที่อยู่ในดินอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีไปซ่อนอยู่อะไรเงี้ยคงไม่ถึงขนาดนั้นคือความแรงของเขาอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับถามว่าลดจำนวนไหมลดจำนวนหายขาดไหมถ้ามันไปเกาะตามอื่นๆก็จะบอกว่าไม่หายขาดนะครับถามว่าได้ผลไหมได้ผลกึ่งหนึ่งครับถือว่าใช้ได้ถ้าต้นไม้เราไม่เยอะนะฮะถือว่าโอเคเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปนะครับที่สวนใหญ่ผมสำหรับสูตรที่แม่ผมใช้น้ำยาล้างจานเนี่ยแล้วก็ฉีดโคโลคาเซียนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
โอ้ใส่เยอะ
ฮะ เยอะ
เยอะ
ใส่ถังใหญ่เลยใช่ไหม
ใส่ถังใหญ่เลยแล้วไม่มัวหล่อแล้ว
อ่ะ อันนี้สเต็ปต่อไปตอนแรกปิดคลิปไปแล้วนะครับไม่รอ เป็นคนแก่ใจร้อนครับเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนใจเย็นเดี๋ยวนี้กลายเป็นคนใจร้อนไปแล้ว หาอะไรมาคนกรองกรองให้แป้งมาละลาย นี่แหละ ยังไม่ขายใช่ไหม
อะไร
ยังไม่ขายใช่ไหมกล้วยอ่ะ
ถ้าขายได้ก็ขายไปเลย
<laughs>
ไม่ได้ว่ายังไม่ขาย นี่
ฉี่ใต้ใต้แย่ใต้ใต้บางที
ยังไม่ได้พ่นละดมละ
ส่วนใหญ่มันจะอยู่ใต้ใบ ไอ้นี่แม่ก็มีนะฟาโลอ่ะฉีดฟาโลด้วย
ฮะ
ฟาโลอ่ะ
อีกแล้ว
หน้าใบด้วยฉีด
ปอบไปตาย
เออไม่ได้ถ่ายเลย นี่ถ่ายให้ดูถ่ายให้ดูกันเลย ว่า แม่บอกใช้สไลด์น้ำส้มสายชู นะครับ ฉีดมันให้ชุ่มอย่างนี้แหละ สำหรับแมง
ไหม้ไปซะอีกเลยหนู แม่ไม่ได้ชุ่มถึงมือนะจ๊ะ
ผมว่าข้างหลังเนี่ยที่ไหน มันต้องเปียก
กลัวใบก็ไหม้อีก
น้ำหนึ่งลิตรใช้น้ำยาล้างจานหนึ่งช้อนนะครับหรือพวกสไลด์อะไรประมาณนี้เนี่ยแล้วก็แฟบนะครับ เป็นครึ่งของครึ่งช้อนอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็น้ำส้มสายชูอีกน้อยหนึ่ง ก็ฉีดไปต้องบอกว่า ค่าไรเพราะค่าไรเนี่ยคือ ได้ผลใช่ไหมแม่
มันก็ได้นะ
ค่าไรเนี่ยค่อนข้างแม่บอกว่าได้ผลแต่ว่าใบมันก็จะมีไหม้หน่อยครับ
ทำที่แรกมันก็หมดอ่ะ
มี ก็ตายใช่ไหมมันก็ตายอยู่แต่ใบมันจะไม่สวยครับเพื่อนๆแต่ว่าอันนี้คือเน้นค่านะครับต้องบอกว่า เน้นค่า หลังจากที่เราฉีด น้ำยาล้างจานน้ำหนึ่งลิตรนะครับแล้วก็สไลด์หนึ่งช้อนแฟบครึ่งของครึ่งช้อนแล้วก็อะไรน้ำส้มสายชูเลยแม่
ส้มสายชูครึ่งช้อนชา
น้ำส้มสายชู
แป๊บครึ่งช้อนชา
ครึ่งช้อนชา นะครับเพื่อกำจัดไรสรุปแล้วตายไหม
ตายมั่งไม่ตายมั่งใบมันหนา
ตายมั่งไม่ตายมั่งใบมันเยอะครับเดี๋ยวผมผมผมขึ้นเปรียบเทียบภาพให้ดูนะครับคือ
ถ้าใบบางๆมันก็ตาย
อ่าก็คือได้ผลส่วนหนึ่งแล้วก็ ใบมันก็จะไหม้ส่วนหนึ่งถูกไหมก็มีไหม้อย่างนี้เนาะอันนี้ตอนแรกเป็นไหม
ไม่สิ
อ่ะ
นี่มันไม่ค่อยมีมันเป็นด้วยธรรมชาติของมัน
อันนี้อันนี้เป็น แนนซี่ครับเพื่อนๆแนนซี่ซึ่งมันจะออกหัวแนนซี่ต้นนี้มันจะออกหัวเยอะหน่อย ไปทางพวกสไลด์ไปทางอะไรงุ้นเยอะ ก็จะมีไหม้บ้างนะครับแต่ว่าไอ้ที่เห็นเห็นที่ว่า แม่ไล่ตัดอยู่เนี่ยเป็นเพราะผมบอกว่า คือต้นนะครับมัน ใบมันไม่ดีแล้วใบมันไม่ดีแล้วก็
เหมือนเป็นไวรัสขนนกอะไร
อ่ามันเป็นไวรัสขนนกด้วยนะครับจะบอกว่ามันเป็นไวรัสด้วย ก็เลยแม่เขามาตัดไปรอบนึงแล้วเหลือเมื่อกี้บางๆแต่ผมบอกว่า มันอยู่ใกล้กันมันอยู่ใกล้กันแล้วก็มันติดเพราะฉะนั้นใบพวกนี้ไม่ต้องไปเสียดายครับก็คือเราจะตัดโละทำใหม่ทีเดียวเอาทีเดียวไปเลย อ่ะเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆจริงๆแล้วอ่ะไอ้เรื่องน้ำยาล้างจานเนี่ยมันก็จะมีหลายๆท่านบอกว่าใช้ได้กับใช้ไม่ได้เนาะโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันใช้ได้อ่า step หนึ่งนะครับในกรณีที่ต้นไม้เราไม่เยอะเราแล้วเราก็ขยันฉีดหน่อยเท่านั้นเองนะครับมันก็สามารถช่วยได้กึ่งหนึ่งแต่คิดว่าไม่น่าจะหายขาดนะครับแต่ว่าแต่อย่างน้อยนะครับพี่ชัดทานะครับก็ไม่อยากใช้สารเคมีถามว่าช่วยได้ไหมก็ช่วยได้อาศัยฉีดบ่อยๆหน่อยนะครับผมแล้วก็ผลดีผลเสียนะครับก็ต้องบอกว่ามันสามารถฆ่าอะไรได้เหมือนกันนะครับในเรื่องของผลดีแล้วก็ไม่เป็นเคมีนั่นเองนะครับแล้วก็ไม่ทำอันตรายต่อเด็กๆนั่นเองนะครับในส่วนของผลเสียก็ต้องบอกว่าถ้าเราใส่น้ำยาล้างจานเยอะเกินไปเนี่ยถ้าในตระกูลของโคโลคาเซียหรือว่าอโลคาเซียเนี่ยต้องบอกว่าใบเขาสามารถไหม้แล้วก็เป็นจุดมันจะทำให้ใบไม่สวยนะครับแต่ในที่ของผมนะหลังจากที่เคยผ่านมาช่วงระยะเวลาปีกว่าเนี่ยต้องบอกว่าวิธีนี้ถ้าเราเกิดไรขึ้นมาแล้วนะถ้าเรายังมัวห่วงใบอยู่นะครับเพื่อนๆบอกเลยครับไม่จบอย่างผมเนี่ยตะลุยมาหนึ่งปีนะครับห่วงแต่ใบไม้มันไม่จบแล้วมันก็กลับแพร่หนักไปอีกเพราะฉะนั้นหนึ่งเลยนะครับ เราควรตัดใบที่มันมีจำนวนตัวเยอะๆก่อนตัดทิ้งก่อนนะฮะเอาออกไปให้หมดก่อนแล้วไปเผาทำลายทิ้งสองก็คือเราถึงจะใช้น้ำยาล้างจานเนี่ยเข้าไปฉีดอีกทีหนึ่งนะฮะทั้ง หน้ากระถางแล้วก็ทั้งตัวต้นมันก็จะช่วยได้อีก step หนึ่งนะครับแต่อย่างที่บอกระมัดระวังเรื่องใบไหม้ด้วยนะครับ อ่ะในส่วนของคลิปนี้นะครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับส่วนผมไก่บ้านสวน Wasanadee ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปละสวัสดีครับ แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนนะครับก็คือผมจะทิ้งนะครับ Facebook ส่วนตัวไว้ให้อาจจะตอบช้าหน่อยแต่ว่ารับรองเดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วก็มีภารกิจประจำวันจะต้องทำด้วยเนาะส่วนคอมเมนต์ใน YouTube อาจจะตอบช้าหน่อยก็เช่นกันนะครับเพราะว่าต้องทำภารกิจแล้วก็เวลาค่อนข้างน้อยหน่อยก็จะพยายามตอบให้ทุกคำถามนั้นท่านแล้วใครที่ จะถามผ่าน Facebook นะครับรบกวนนะครับแอดข้อความเข้ามาก่อนว่าติดตามมาจาก YouTube แล้วเขียนปัญหาของเพื่อนๆน่ะทิ้งไว้เลยว่าเกิดปัญหาอะไรติดขัดอะไรแล้วผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆ